สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยมายืนอยู่ตรงโค้งอะไรเขาเรียกโค้งอะไรนะตรงนี้ตรงโรงแรมอูมาลี พี่พลอยจะมาถ่าย <laughs> บรรยากาศให้ดูนะคะ พลอยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะแต่มันจะย้อนแสงนิดนึงนะตะวันใกล้จะตกดินแล้วมันก็จะย้อนแสงนิดนึงอันนี้คือทะเลนะคะพี่พลอยถ่ายทะเลให้ดูนะคะเพื่อนๆทะเลบริเวณนี้นะคะ ทะเลบริเวณนี้นะคะแต่ว่ามันจะย้อนแสงเนาะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะบรรยากาศชายทะเลเนาะ อันนี้ก็เรียกอะไรโรงแรมอูมาลี ตรงโรงแรมอูมาลีเนาะ รู้สึกซอยนี้เขาเรียกซอยหนึ่งหรือซอยหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เนาะ บรรยากาศชายทะเลนะคะแต่ว่ามันก็ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ จะย้อนบ้างเนาะไม่เป็นไร พี่พลอยจะไปห้างช้อปปิ้งมอลล์ไงแล้วพี่พลอยผ่านมาพี่พลอยเห็นว่าอุ้ยสวยดี บรรยากาศสวยนะอะไรประมาณนี้ ถ่ายให้ดูนะคะถ่ายภาพให้ดู ทะเลด้วย สวยงามนะคะ สวยนะพี่พลอยก็ไม่ค่อยได้มาตั้งนานแล้วเนี่ย ชายหาดถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนคงจะเยอะนะแต่วันนี้วันอาทิตย์เนี่ยคนก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าก็คงจะเดินทางกลับกันบ้างแล้วล่ะ นู่นน่ะยาวไปถึงนู่นน่ะ ยาวไปถึงนู่นนะ Walking Street น่ะ <laughs> เรื่อยไปเลย เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พี่พลอยจะไปห้างช้อปปิ้งมอลล์ <laughs> พี่พลอยก็ ผ่านมาพอดีพลอยก็ ตอนเย็นๆถ้าเกิดว่าถ้าตะวันใกล้จะตกดินแล้วคนจะเยอะนะที่เนี้ย เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะเดินไปข้างหน้านะคะ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า